นะครับ อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลานะครับ อาวันนี้นะครับ อ่าโครงการ ธารน้ำใจ สู้ภัยโควิดนะครับของครัว ผู้ใหญ่บ้านวรนะครับ เราก็มี วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ ในการที่ตั้งครัวขึ้นมานะครับที่ตั้งครัวขึ้นมา ก็เพราะ เรา เราต้องการ ให้พี่น้อง ให้พี่ ให้พี่น้องชาวตำบลคลองหรังนะครับให้พี่น้องชาวตำบลคลองหรัง ได้รับประโยชน์นะครับ ได้รับได้รับประโยชน์อ่า ไม่มากก็น้อยนะครับถือว่าเราเยียวยาช่วยพี่น้องในยาม เป็นพี่น้องวิกฤตนะครับ โดยโรคระบาดนะครับพี่น้องเครียด เราก็มีความคิด กับหลายๆคนนะครับหลายๆท่านโดยเฉพาะสจนะครับผู้นำระดับอำเภอนะครับเข้ามารวม นะครับเรียกว่าหลายๆคน ตลอดจนถึงผู้สนับสนุนนะครับ หลายๆคน ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำมา โดยเฉพาะ อ่าพี่ช่องนะครับพี่ช่อง บ้านต้นปลิงนะครับ สมโชคนะครับแล้วก็บ้าลึกนะครับ อ่า แล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่นะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม หลายคนนะครับเข้ามาช่วยในครัว เล็กๆนะครับผมก็ได้ทำมา อ่าวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วครับเป็นวันที่ห้านะครับ เราจะทำไปจนถึงครบทุกหมู่บ้าน คือหกหมู่บ้านตำบลคลองหรังนะครับหกวันนะครับหกวัน ตรงนี้ เราจะทำไปแจกที่ บ้านแสหมู่ที่สี่นะครับวันนี้เราไป หมู่ที่หนึ่ง นะครับบ้านของหลัง ห้าร้อยอนะครับ เราทำไปห้าร้อยอ ถือว่าป้าไปแล้วเนี่ยพี่น้อง ได้รับผลประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อความ อยู่รอดในยุคนี้นะครับ ทุกคนนะครับที่มาช่วยในโครงการนี้ก็ ให้ ให้ความ อนุเคราะห์ให้ความสนับสนุนนะครับตลอดจนถึง พ่อครัว แม่ครัวนะครับ ทุกคนที่มาช่วยตรงนี้นะครับมาโดยแรงมาโดยใจจริงๆครับ ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในโอกาสนี้ วันวันพรุ่งนี้ผมก็ ต้อง ปิดครัวนะครับเรื่องปิดครัวแต่ ในเดือนหน้าโอกาสหน้าความไม่เดือนหน้าถ้าเหตุการณ์ยังอยู่แบบนี้นะครับ ผมก็ ต้องเปิดต้องเปิดอีกนะครับเปิดอีกอีกหกวันลาวนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ขอ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ